นกอะไรอยู่ในทะเล นกว่ายน้ำไง ผิดนกบินผ่านทะเล ผิด แล้วมันนกอะไรล่ะท่านอาจารย์ นกอินทรี เราไม่สามารถไปรัชดาได้แล้ว รถมันติดมากเลยใช่ไหมครับ ถึงไปไม่ได้ เพราะมีห้วยขวางอยู่นะสิ คนละขวางและไอสัตว์ อาจารย์โอบิวัน ท่านรู้หรือเปล่าใน Facebook มีลิเกด้วย ลิเกเหรอ อยู่ตรงไหน ก็นี่ไงท่าน มานานว่าลิเก งั้นข้ากลับก่อน หูกระจงควรปลูกให้ห่างจากตัวบ้าน กูตามหาเมียอยู่ ไม่รู้เจนไปอยู่ที่ไหนวะเนี่ย นั่นใครวะเนี่ย
ข้าไม่ชอบทราย
แต่เจ้าชอบวุ้นเส้นเนี่ย
มันร่วนและหยาบทำให้ผิวหนังแสบ แล้วมันก็เข้าไปทุกที่
ลุก ยังไอ้สัตว์ วันก่อนครับทำไมเหรอสิทธิ์ข้าวาเลนไทน์ครับอาจารย์ เป็นยังไงบ้าง ผู้หญิงที่คณะวิ่งถือดอกไม้มาหาข้าทุกคนเลย โอ้โห เจ้าเองก็ฮอตไม่เบาเลยนะแอนนาคิง เปล่าครับเขาเอามาขาย เมื่อวานข้าไปงานเลี้ยงรุ่นเจอเพื่อนเยอะแยะ งานสนุกไหมถ้าไม่สนุกกูคงไม่ไปมั้ง เจอเพื่อนคนหนึ่งในงานเนี่ย มันไม่ยอมหุบปากเลยอ่ะ คงรำลึกอดีตคุยไม่หยุดปากเลยเหรอสิท่าน เปล่าหรอก มันฟันเหยิน เอาที่ท่านสบายใจแล้วกัน เจ้าคิดว่าทะเลมีฟิตเนสไหม ไม่มีหรอกฟิตเนสอ่ะ มันมี ใครมันจะดำน้ำลงไปเล่นวะ แล้วทำไมปูมันถึงมีกล้ามล่ะทำไมมันเข้าฟิตเนส วันก่อนครับ ว่ามาสิทธิ์ข้า ข้าพาแพทแม่ไปกินไอติมชาเขียว อร่อยใช่ปะ เธอกินไปคำเดียวร้องลั่นเลยท่านอาจารย์ อร่อยจนต้องร้องเปิดเผยเหรอสิใช่ไหม นางกินผิดอดีตท่านอาจารย์ ดันไปกินก้อนวาซาบิทั้งก้อนเลย ควายชัดๆ สมมุติว่าแมวผสมกับยีราฟจะได้เป็นตัวอะไร
เป็นครึ่งผสมไง
ผิด
แล้วมันจะเป็นตัวอะไรล่ะท่าน
เป็นเรื่องสมมุติ มดอะไรใหญ่กว่ามดเอ็กแอนแมนนั่นมันฮีโร่ แล้วมันมดอะไร มด XL สมมุติมีรถจักรยานอยู่คันหนึ่ง นายกนั่งหน้า นายขอนั่งกลาง นายคอควายนั่งหลัง ใครเป็นเจ้าของรถ ขออีกที สมมุติมีรถจักรยานอยู่คันหนึ่ง นายกนั่งหน้า นายขอนั่งกลาง นายคอควายนั่งหลัง ใครเป็นเจ้าของรถ ถ้ามึงขอกูอีกรอบแขนมึงขาดอีกข้างหนึ่งแน่ ไม่รู้เว้ย สมมุติเป็นเจ้าของ วันก่อนครับ ก็ดี ท่านต้องถามข้าสิว่าทำไม งั้นเริ่มใหม่ วันก่อนครับ
Really, nigga?
อะไรเอ่ย
ข้ากลับก่อน
เดี๋ยวก่อนท่าน ทำไมแปรงสีฟันถึงหาย
ทำไมเหรอท่าน
เพราะสบู่ลักไง เมื่อคืนข้าฝันถึงเจ้าด้วย โชคดีที่ฝนไม่ตก
ทำไมอ่ะ
ไม่งั้นข้าคงฝันเปียก ตามหาเจไดคนนี้ให้ข้า
อู้มองคุยเลยสัตว์ มีบ้องกัญชาบ้างไหม
เขาคือความหวังคนใหม่ของพวกเรา ข้าว่าเขาอยู่ที่นี่นะ เจ้าควรจะรู้ไว้อย่างนะแอนาคิน เจไดคนนี้ติดกัญชามาก ดีเลยข้ายังอยากดูดอยู่พอดี กัญชาจะนำมาซึ่งด้านมืด แต่ข้าดูดแล้วสว่าง เอาบ้องไปด้วย เผื่อไอ้นั่นมันไม่มี ข้าว่าข้าเจอเขาแล้วนะอาจารย์ นั่นไงกำลังยืนพีกัญชาอยู่เลย ข้าเห็นแล้วแอนาคิน